สวัสดีค่ะ ชื่ออาต้านะคะ จากค่าย My Media ค่ะ
สวัสดีค่ะอาหวงนะคะจาก My Media ค่ะ
สวัสดีค่ะเมเบิลนะคะจาก My Media ค่ะ สวัสดีค่ะแป้งจีค่ะจาก My Media ค่ะ
สวัสดีค่ะ คิสจีรัตน์จาก My Media ค่ะ
สวัสดีครับปาเบลจาก My Media ครับ
สวัสดีครับเต๋อ
พี่ใหม่พี่เต๋อเห็นแววเด็กๆอะไรยังไงบ้าง น้องๆเรา
ก็ คัดสรรมาแล้วค่ะว่าทุกคน คือมาอยู่ในค่ายอย่างแรกที่ใหม่ตั้งใจเลยคือเด็กทุกคนจะต้องมีโปรเจกต์แล้ววันนี้ใหม่ดีใจก็คือทุกคนได้มีโปรเจกต์เป็นของตัวเอง ด้วยก็เลยแบบ มีสิ่งที่ให้น้องเขาได้ทำแล้วก็เรื่องของการแสดงอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้น้องๆแบบ ใหม่เชื่อว่าการแสดงของน้อง ดีมากๆแล้วก็มีเขาเรียกอะไรอนาคตพัฒนาได้อีกไกล
อนาคตไกล
อนาคตไกลอนาคตไกล
การันตีจากพี่ใหม่
การันตีค่ะการันตีว่าแสดงได้แหละเนาะ แสดงได้แหละแสดงได้ acting ได้
เป็นยังไงได้มาอยู่ในค่ายที่แบบโอ้โหของพี่ใหม่
ระดับนี้ ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะที่พี่เขาให้โอกาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบขอบคุณมาก
เราดื้อไหมเราดื้อปะ
เราดื้อปะ
อาจจะนิดหน่อย
แล้วพี่ใหม่ดุไหมคะ
ใครดุกันเต๋อใหม่
พี่ใหม่อะ แต่ว่าขอแม่ค่ะ เขาดุเพราะว่าเขารัก
ได้
เพราะเขาก็ดุผมเหมือนกัน เพราะเขารักครับ
แต่พี่เต๋อไม่ดุอ่ะพี่เต๋อไม่รักไง
ไม่ผมเป็นคนแบบคุณลุงใจดี ไม่ต้องคุยอะไรกัน
ส่วนใหญ่จะโดนดุเรื่องอะไรคะ เด็กๆอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหอ่ะ
เยอะ
ไม่เจอแบบอะไรเล็กๆน้อยๆแบบการแบบพัฒนาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบทำยังไงให้เราแบบ ดูน่ารักดูเป็นเด็กดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งที่จริงแล้วเรา
ก็เป็นอย่างนั้นแหละค่ะ เราก็เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ
ไม่ดื้อ
ไม่ดื้อไม่ดื้อ
ไม่ดื้อ
พี่ใหม่คนไหนที่เล่นซีรีส์แรกของเรา
คนไหนแคร์คะ
แคร์ค่ะ
คนไหนเบลคะ
นี่เบล
แคร์เบลพี่แคร์กับน้องเบลฝากซีรีส์เลยค่ะ
ฝากด้วยนะคะแคร์เบลค่ะโดยเบลรับบทเป็นแคร์นะคะ
ค่ะแป้งจีรับบทเป็นเบลค่ะก็พวกเรารวมถึงพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆในค่ายนะคะตั้งใจทำโปรเจกต์นี้ออกมามากๆค่ะใช่แล้วก็เชื่อว่าทุกคนจะชอบ
พอเป็นโปรเจกต์แรกของค่ายอะเรากดดันไหมตัวเราสองคน
กดดันค่ะแต่ว่าหนู เชื่อว่าทุกคนแบบทำเต็มที่แล้วพวกหนูก็ทำเต็มความสามารถแล้วก็ตั้งใจมากๆค่ะ
กดดันไหมลูก
ก็ จะบอกว่าไม่ก็ไม่ใช่ค่ะก็กดดันประมาณนึงเลยค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าความกดดันนั้นก็เอามาทำให้หนูอะค่ะ มีแรงผลักดันแล้วก็พัฒนาตัวเองได้ขึ้นไปเรื่อยๆ
มีขอเทคนิคอะไรจากพี่ใหม่พี่เต๋อบ้างไหมเรื่องการแสดงเรื่องอะไรแบบนี้
อย่างเลย
พี่เขาให้ตลอดเลยค่ะ แบบว่าเอ้ยควรทำยังไงเวลาอยู่หน้าเซตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ้ยอันนี้ควรคิดยังไงควร input อะไรเข้าไปเวลาแบบอยู่ในฉากในซีน
พี่ๆเขาก็จะคอยช่วยบิวแล้วก็ไม่ห่างเลยค่ะ แบบว่าจะอยู่ด้านหลังกล้องตลอดเลยค่ะแบบให้กำลังใจแล้วก็ช่วยพวกเรา
ใช่
แล้วอยากให้ห่างบ้างไหม
ไม่เอา
อย่าห่างกันเลย
จะได้แบบ
ไม่ห่าง
ถามให้
แปลก
อีกหนึ่งคนก็เห็นมีซีรีส์ด้วยใช่ไหมคะ
อุ้ย อุ้ย มีไหม
ก็
อ๋อไม่ใช่ VTV ค่ะ VTV
ฝากด้วยนะคะ เลค่ะจาก Queendom ค่ะ
ฝากติดตาม
ฝากติดตามด้วยนะคะ
คือจริงน้องๆน้องๆที่เหลือเขาอยู่ในโปรเจกต์แคบิว บทบาทเขาก็เด่นกันผมเชื่อว่าอย่างเนี้ยตัวจี๊ดว่าน่าคนน่าจะชอบ
จี๊ด
ก็เป็นอันนี้เป็นน้องของพี่
แพร หน้าเหมือนกันหน้าเหมือน
ใช่
หน้าเหมือนกันไหมคะ
มันอยู่ในโปรเจกต์นี้หมดเลยแต่ว่าจะมีเอา
หายเองเลยนะจังหวัดเดียวกันด้วย อวด ว่าหาคนหน้าแบบเหมือนกันพี่น้อง ขอบคุณค่ะค่ะยังไงก็ขอฝากด้วยนะคะค่าย Mine Media แล้วก็โปรเจกต์แรกของพวกเราแคร์เบลค่ะ
ฝากด้วยนะคะด้วยนะคะ
ติดตามกันด้วยนะคะ
คือฉันรักเธออยู่แล้วหรือเปล่าไม่รู้ หัวใจยังแปลไม่ออก แค่รู้เพียงว่าใจฉัน เธอไม่ไหว เมื่อเป็นเรื่องเธอ มันไร้ความว่าอย่างไร
สวัสดีค่ะ เมเบิลสิริวลีนะคะ ตอนนี้ก็มีแคเบลค่ะ
สวัสดีค่ะ แป้งจีประภาวรินทร์นะคะ ก็ผลงานตอนนี้ก็มีเรื่องแคเบลนี่เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คริสจีรัตน์นะคะ ตอนนี้ก็เป็นดีดีในแคเบลค่ะ อัตตานาชานะคะ ฝากนัตตี้จากเรื่องแคเบลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อาห่วงค่ะ ไม่ได้เล่นค่ะ เล่น
เล่นอีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องค่ะ ฝากควีนดอมด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับปาเบลจิรกิจครับจากแคเบลครับ
ค่ะ เสียงต้องมาอีกแล้วล่ะค่ะ มาค่ะ คือที่บอกว่าเสียงต้องมาเนี่ยเพราะแบบ เก่งมากแถวนั้นเก่งมากเธอทำดีมาก คือเมื่อกี้รู้สึกว่าเหมือนทุกคนแอะแอะแอะยังไม่กล้าไงใช่ไหมคะ ก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะต้องแบบมาพร้อมกันทีเดียวนะคะ นี่คือน้องๆที่เป็น เพชรพลอยเม็ดงามนะคะ ในเหมืองแร่ของคุณเต๋อกับคุณใหม่ เดี๋ยวขออีกสักสองคำถามเดี๋ยวขอเป็นตัวแทนตอบหน่อยแล้วกันนะคะ คือเรียกว่าเอเจนซี่เรียกเป็นเอเจนซี่แล้วกันค่ายนี้เนี่ยสำหรับ Mine Media Production เนี่ยเขาก็จะมีจุดเด่น แน่นอนคือแต่ละค่ายก็จะมีความจุดเด่นไม่เหมือนกันแต่ค่ายนี้เนี่ย lead โดยพี่เต๋อพี่ใหม่ คิดว่าอะไรทำให้เราเข้าตาคนระดับตัวพ่อตัวแม่สองคนนี้ค่ะ ใครอยากตอบดีคำถามนี้
เดี๋ยวหนูเป็นตัวแทนตอบก็ได้ค่ะสำหรับหนูนะคะ หนูคิดว่าความ unique แล้วก็ character ของแต่ละคนนะคะ หนูเชื่อว่าพี่ๆทั้งพี่ใหม่พี่เต๋อค่ะ มองเห็นอะไรบางอย่างในตัวพวกเราทั้ง 6 คนเนี้ยค่ะ ว่าบางคนอาจจะแบบอุ้ยดูสดใสอะไรเงี้ย คนนี้เขาอาจจะมีแบบความแบบ fierce fierce อะไรเงี้ยค่ะหรือว่าแต่ละคนความ unique ค่ะ
จริงรู้สึกเหมือนกันว่าแต่ละคนจะแบบคือพี่เห็นแต่ละคนครั้งแรกคือพี่จำได้เลยอะเหมือนกับแบบว่าคือจำได้เลยว่าคนนี้ชื่ออะไรอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก้มก่อนอะแต่ว่าก็จำได้นะคะขออีกหนึ่งคำถามละกัน การเป็นส่วนหนึ่งของ Mine Media คือเชื่อว่าน้องๆทั้ง ทุกท่านเนี่ย6ท่านเนี่ยก็น่าจะอาจจะแบบมีผลงานบ้างในวงการบันเทิงรู้สึกว่าการมาทำงานเต็มตัวมาแบบ sign contract under Mine Media เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะใครเป็นตัวแทนตอบดีคะ
เดี๋ยวหนูตอบเองก็ได้
โอเคค่ะ
ก็ หนูรู้สึกว่าค่ายไม้ไม่ได้เหมือนค่ายอื่นๆ เพราะว่าค่ายเรามีกันแบบว่าน้อยมากๆ แล้วก็พี่ๆดูแลแบบว่าไม่ถึงแบบอยู่กันแบบเด็กไม่
อบอุ่นอบอุ่นอบอุ่น
ใช่ค่ะ ก็คือมันอบอุ่นกันเหมือนครอบครัว พี่ๆทั้งพี่ใหม่ทั้งพี่เต๋อนะคะ ก็ดูแลทั้งด้านการงานของเราพยายามผลักดันเต็มที่เลยค่ะ แล้วก็ด้านชีวิตประจำวันของเราพี่ๆเขาก็ดูแลหมดเลย คือมันอยู่กันแบบครอบครัวจริง ๆ ค่ะเลยรู้สึกโชคดีมากๆที่พี่ๆให้โอกาสและให้พวกเราได้มาอยู่ตรงนี้ค่ะ
น่ารักมากอ่ะน่ารักตบมือให้หน่อยได้ไหมคะ น่ารักจริงๆ แล้วก็ พี่ใหม่พี่เต๋อดูแลจริง ๆ ตั้งแต่แรกก็คือเหมือนแบบคอยกำกับคอยให้กำลังใจอย่างตอนซ้อมก็มาอีกมาอีกมาอีกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
มีความเป็นแบบคุณพ่อคุณแม่
ใช่ค่ะ ไม่ว่าเราจะไปทำงานอะไรพี่ๆก็จะอยู่เบื้องหลังทุกงาน
เนาะ
แม้แต่ถ่ายตัว pilot ที่จะเปิดในวันนี้ค่ะ
ที่กำลังจะเปิด
พี่เขาก็อยู่หลังกล้องไม่ห่างเลยค่ะ
เนาะ
คอยแบบให้กำลังใจแล้วก็คอยช่วยพวกเราทุกคนเพราะว่าโปรเจกต์นี้ก็เป็นโปรเจกต์แรกค่ะ
ค่ะ ค่ะเชื่อว่ารอกำลังใจไม่ใช่แค่จากพี่เต๋อพี่ใหม่นะรอกำลังใจจากทุกคนนะคะโอเคงั้นตอนนี้ได้ร่วมพูดคุยพอหอมปากหอมคอก่อนที่เราจะได้รับชม Official Pilot กันขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆของเราทั้ง 6 คนนะคะ เดี๋ยวไงเรียนเชิญไปพักด้านล่างยกเว้นขออาห่วงอยู่กับเราก่อนขอบคุณน้องๆทั้ง 5 คนนะคะไปพักด้านล่างได้เลยนะคะ อาห่วงอยู่กับเราก่อนแต่ว่าเดี๋ยวเมเบิลแป้งจีน้องคิสอัตตาแล้วก็บาเบลเดี๋ยวจะกลับขึ้นมาอีกนิดนึงพี่ชอบมากที่หนูบอกว่าให้พี่มาตรงกลางด้วยขอบคุณที่ช่วยดู mark เวทีให้สุดยอดจริงๆเลยลูก ตอบได้แรงๆเลยค่ะ อันนี้มันเป็น skill หนึ่งนะเป็น skill ของการดูว่าแสงอยู่ตรงไหน center เวทีอยู่ไหนแบบบางทีพี่ก็อาจจะลืมแต่เฮ้ยอาห่วงมีอ่ะและอาห่วงดึงพิธีกรพี่มานี่ค่ะพี่เดี๋ยวพี่ตกไปขอบคุณจริงๆนะคะก่อนที่จะมาคุยกับอาห่วงแพลวขอเปิดแฮชแท็กของเราก่อนเผื่อนะคะวันนี้ใครอัพภาพไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียช่องทางไหนก็ตามฝากติดแฮชแท็กให้เราด้วยนั่นก็คือ Welcome to my media จะได้เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะเชื่อว่าพี่เต๋อน้องใหม่เนี่ยหรือว่าน้องๆทั้ง6ท่านก็จะเข้าไปดูทีมงานด้วยแพลวด้วยอยากจะเข้าไปดูว่าเอ้ยงานในวันนี้ของเราเนี่ยมีรูปอะไรบ้างใครมีรูปแพลวก็แฮชแท็กฝากด้วยเผื่อไปจุ๊บรูปนะคะขอบคุณล่วงหน้าเนาะมันก็จะได้รวมกันอยู่เป็นที่เดียวใช่ไหมคะ
ค่ะ
ยิ้มหวานมากอาห่วงเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่มีแบบเขาเรียกอะไรนะตาเฉียวแต่พอยิ้มปุ๊บอะคือหวานเลยมีคนเคยบอกไหมลูก
เป็นคนบอกว่าหายไปเลยตายิ้มปุ๊บหายไปเลย
ไม่หาย อ๋อเนี่ยแต่ว่าถ้าหยีหายละหายแล้วถ้าหัวเราะอาจจะหยีแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นคนแบบยิ้มหวานมากคือเป็นตาเฉียวแต่แบบพอยิ้มแล้วไม่เฉียวเลยยิ้มแล้วหวานแบบเป็นคนสองแบบได้สองลุคเลยใช่ไหมคะอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เราอยากจะคุยกับอาหวงเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่น่ายินดีมากวันนี้เราเชื่อว่าจริงๆแล้วอะทุกท่านได้ชมเป็นเหมือน Official Pilot เนาะของ ซีรีส์ที่อาหวงได้เล่นนั่นก็คือ Queendom ไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เราจะมี VTR สั้นๆประมาณ1นาทีมาเปิดให้ได้รับชมกันก็ไปชมพร้อมกันค่ะ ก่อนที่จะไปถามถึงเลิฟซีนมาเล่นซีรีส์เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างจริงๆเป็นการแสดงเต็มตัวครั้งแรกของอาหวงด้วย
ใช่ค่ะเป็นซีรีส์แบบยาวครั้งแรกค่ะ
ค่ะอันนี้ก็คือเราก็ทาง My Media ก็คือให้เราได้ไปมีโอกาสได้ไป cast เหมือนกันแล้วก็ไปร่วมงานกับที่อื่นได้
ใช่ ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ก็ดีใจมากๆเลยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆค่ะ
หนูรับบทเป็นอะไรอ่ะคือหมายถึงว่าเอาร่างนี้ก่อนที่ไม่ใช่จิตวิญญาณร่างหน้าเนี้ย
โอเคค่ะ หน้านี้คือเลค่ะ
หน้านี้คือเรแต่ข้างในคือปริ้น
เล ใช่ค่ะถ้าสลับไปแล้วก็ข้างในคือพินค่ะ
แต่เวลาคุยกันเพื่อเราจะต้องเหมือนกับ หลอกคนอื่นไม่ให้สงสัยเราก็ยังต้องเรียกตัวเองว่าเลอยู่ดี
เลค่ะ
งงเดี๋ยวเข้าไปดูเดี๋ยวจะไม่งง
งง
แต่ว่าตอนแพรดู Official Pilot ตอนแพรก็ อ่ะแป๊บหนึ่งมันจะจับได้ ความสนุกสนานของการถ่าย Official Pilot เป็นยังไงบ้างคะให้เล่าให้ฟังนิดนึง
โอ้ ความสนุกสนานแบบ เหมือนเป็นการถ่าย pilot ครั้งแรกค่ะ แล้วก็แบบผมก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงบ้างค่ะ
ค่ะ
วันนั้นแบบสุดมากค่ะ
ค่ะ เหนื่อยสุดมาก
สนุกสนุกสนุกสุดค่ะ
สนุกสุด ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยค่ะ
ดี
ชอบทำงานนะคะ
โอเคเก่งมาก น้องเขาเก่งมากจริง ๆ ค่ะแถวชอบแถวนี้เขาจะแบบมาให้เรานิดนึงแตะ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 อย่างเงี้ยโอเค เป็นกำลังใจเนาะใช่ไหมคะ เรื่องนี้เอาคร่าวๆนิดนึงมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ เป็นการสลับตัวแบบไหน
เป็นเหมือนเด็กผู้หญิงสองคนค่ะที่ไม่ชอบกัน
ค่ะ
แล้วเหมือนเขาต้องมาร่วมงานกัน แล้วก็โดนสลับร่างกันค่ะ แล้วก็ต้องมาอยู่ที่เดียวกันเพื่อแบบเรียนรู้กันและกัน ให้แบบ เป็นคนที่แบบหน้านี้ให้เนียนที่สุดค่ะ
เป็นอีกคน ทำไมต้องเนียนน่ะ มันมีภารกิจอะไรเราก็ แลกกันเราก็แลกใช้ชีวิตกันไปเลยไม่ได้
อ๋อ เพราะว่าบอกคนอื่นไม่ได้
มันบอกคนอื่นไม่ได้เราเลยต้องพยายามเป็นกันและกัน มีวิธีอย่างวิธีเวิร์กช็อปของ เรกับปริ้นที่พี่ดูในOfficial Pilot เนี่ย คือแบบย้ายมาอยู่ด้วยกัน มานอนด้วยกันไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยส่วนนี่อินทำไมก่อน แล้วเราล่ะ หมายถึงว่าตัวจริงเนี่ย ได้เล่นกับน้อง
แพมค่ะวันนี้แพมมาด้วย
น้องแพม น้องแพมน้องแพมอยู่ไหนคะ สวัสดีนะคะ อุ้ยตายแล้ว วันนี้มาให้กำลังใจด้วย น้องแพมมาด้วย วิธีที่น้องแพมกับหนูเนี่ยเหมือนแบบเวิร์กช็อปกันเพื่อให้อินกับบทคืออะไร
ก็ตอนแรกค่ะ ตอนที่ยังไม่เริ่มเวิร์กช็อปเข้าบทอะค่ะ ก็นัดกันไปเที่ยวค่ะ แล้วก็คอยคุยกันค่ะ
คือคุยกันทุกวันไหม
เกือบทุกวันค่ะ
เพื่อให้แบบสนิทกันจริง
ใช่เพื่อให้ค่ะ
ๆ ค่ะ ทีนี้คำถามสำคัญ love scene มันเป็นยังไงบ้าง love scene ครั้งแรกไหม
ครั้งแรกค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะเฮ้ย ชอบจังเลยอ่ะ มีเสียงเอฟเฟกต์ให้แพลวตลอดมาอีกได้นะคะ เป็นไงบ้างคะ
คือตอนแรกที่ก่อนที่จะถ่ายอะค่ะผมรู้สึกว่าแบบมันเป็นความรู้สึกที่อธิบายไม่ถูกเลย มันแบบ มันตื่นเต้นมันแบบไม่รู้ว่าต้องทำยังไงอะค่ะ ใช่
มันก็คือตื่นเต้นแหละแบบมวนท้องอะไรแบบนี้
ใช่ ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่พอถ่ายไป take เดียวแล้วก็รู้สึกว่าอ๋อก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบ
ที่บอกว่าก็โอเคนี่มันยังไง
พอเป็นแพมแล้วแบบมันก็เลยสบายใจก็เลยแบบอ๋อโอเค มันก็โอเคนี่มันก็ทำได้
มีใครแบบว่าตื่นเต้นน้อยกว่าใครไหมคะ หมายถึงว่าอ่ะคอย calm down กันเธอไม่ต้องตื่นเต้นช่วยกัน หรือตื่นเต้นเท่ากันทั้งคู่
ตื่นเต้นเท่ากันทั้งคู่เลยค่ะ
เท่ากันทั้งคู่ เพราะว่าก็เป็น love scene ครั้งแรก แต่ว่าเห็นบอกว่าเวลาถ่าย love scene เนี่ยคนในห้องเขาก็จะไม่เยอะก็จะมีการกันคนออกประมาณหนึ่ง
ใช่ค่ะ คนน้อยมากเลยค่ะ ประมาณ2-3 คนเองค่ะ
อ๋อ สองสามคนก็คือหนูสองคน แล้วก็อีกคน
แล้วไม่ใช่
อ๋อ ไม่รวมหนูสองคน
ไม่รวมหนู
ก็คือมีแบบมีตากล้องมีผู้กำกับแค่นั้น เพื่อให้ privacy กับเราได้มากที่สุด
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะโอเค
เพราะว่ามันเขิน
แล้วตอนนี้ถ้าสมมติว่าเดี๋ยวกำลังจะเปิดกล้องจริงละต้องเล่น love scene อีกคราวนี้จะเขินไหม
เขิน
คราวนี้ยังเขินเขินอยู่เฮ้ยแต่ว่าพี่รู้สึกว่าความเขินมันดีนะมันทำให้เราเกิดแบบ
เขินอยู่
butterfly ในท้องแล้วแบบเวลาถ่ายมันก็จะได้แบบเหมือนมีมวลอะไรบางอย่าง
ค่ะ
ให้อย่างคนอย่างพวกพี่ได้เอ๊ะอย่างเงี้ยค่ะ
เอ๊ะ
มันก็จะสนุกดีใช่ไหมคะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ทั้งนั้นตอบได้นะคะช่วยกันตอบได้อะขออีกหนึ่งคำถามละกันน้องอาห่วงเนี่ยก่อนจะได้รับคัดเลือกให้แสดงซีรีส์เรื่องนี้จริงๆเห็นบอกเคยเล่นแบบเหมือนมีผลงานมาบ้างแล้วมีมินิซีรีส์ด้วยเรื่องอะไรบ้างคะ
เคยมีมินิซีรีส์ค่ะ แล้วก็
ค่ะ
เล่น MV บ้างค่ะ แล้วก็ถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะบทบาทที่ได้รับส่วนใหญ่เป็นประมาณไหนสาวตาเฉี่ยวหรือสาวเรียบร้อย
มีหลากหลายเลยค่ะ
อ๋อหลากหลายเลยเห็นไหมหน้าของน้องอาห่วงอะเขาปรับได้หลายลุคคือเวลาแบบแต่งแบบอินเตอร์แต่งแบบเฉียวๆก็คือแบบหมวยเลยแต่ว่าถ้ายิ้มก็คือหวานๆได้ โอเคตอนนี้ทีมงานให้สัญญาณเป็นที่เรียบร้อยว่าเดี๋ยวเราจะใกล้เข้าสู่ช่วงต่อไปแต่ยังไม่ให้ห่วงไปไหนขออีกหนึ่งคำถามสุดท้ายให้อ้อนแฟนๆหน่อยดีกว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะเจออาห่วงไปเจอได้ที่ช่องทางไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ถ้าใครอยากเจอห่วงนะคะ ก็มี IG ค่ะ arhoungg ค่ะ แล้วก็มี X แล้วก็มี TikTok ค่ะอาห่วงเหมือนกันค่ะ
ส่วน Queendom จะรับชมได้เร็วๆนี้ใช่ไหม
เร็วๆนี้ค่ะ
ค่ะทาง
ทาง VTV นะคะ ฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยและนี่คืออาหวงค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ